จุดหมายต่อไปเราจะไปร้านไหนนะโกฮับ
โกฮับที่ไหน
คิดถึงแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือโกอะไรนะโกมา
โกมา
เออ
โกมา
เราไปกินครั้งที่แล้วมาอร่อยมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะหิว
ร้านร้านเดิมสีน้ำเงินน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
อร่อยมาก
ส้มไงส้มไง
อ๋อที่มึงกินไม่รอใครเลยอะ
ไม่มีใครรอใครสั่งพายุ
อร่อย มากอร่อยทุกเมนูอร่อยมาก
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องถ่ายเลยแค่กินยังไม่ทันกันเลยเอาจริงๆ
เป็นไงครับ
โคตรดี ไม่คือร้านเนี้ยกะเพราอร่อย
ข้าวนิดเดียวพอ อืม อร่อย
ทำไมเล่นใหญ่ขนาดนี้
อร่อยมาก
เป็นไงบ้าง
อิ่มมาก
อร่อยมาก อิ่มมาก
เมนูไหนกัน
กะเพราหมูสับคลุกเอาไปเลยสิบแต้ม
กะเพรากะเพราปูปูก้อน
อร่อยเหมือนกัน
อะไรอะหมูกุเลาคุณย่า
ใช่อร่อยมาก
เอออันนี้แปลกนะอันนี้แปลก
ใช่ใช่
แล้วเชฟเมาชอบอะไรคะ
ชอบยำหอยนางรมคนชอบหอย
อ๋อ หอยนางรม
เรามากินรอบที่สองอะร้านนี้ก็ยังดีเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็ชอบการบริการน้องพนักงานเขาจะบริการแบบรวดเร็วแต่ว่าไม่ช้า เอ้ยก็ถูกแล้วปะวะ
ไม่เร็วแต่ไม่ช้า
ไม่ถูก
ไม่รีบแต่ว่าไม่ช้า
ไม่รวดเร็วแต่ว่านิ่มนวลไม่เนิบไม่ยืด
ไม่เร็วแต่ไม่ช้า ดีมาก
ใช่ นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปกินร้าน
Memory
Mountain
ไม่ใช่
เดี๋ยว Memory Cafe
Memory House Cafe ใช่ไหม
ใช่อยู่
แถวไหนนะคะ
เต่า
เขาเต่าค่ะ